ครับสวัสดีครับกับรายการเที่ยวไปสไตล์ชัยภัทรครับ
สวัสดีครับกับ ไชยภัทรครับผม
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสะพานบุญนะครับ
เป็น สะพานบุญ ครับผมก็ขับรถมาผ่านมาพอดี
ใช่
แล้วเผอิญ โมพอมาเห็นนี่ด้านหลัง
เห็นการก่อสร้างอ่าฮะ
กำลังสร้างมีพระพุทธรูปเนาะ
ครับ
แล้วก็มี
พระธาตุอ่าฮะ
เจดีย์พระธาตุเจดีย์ ก็เลย สะดุดตา
ครับ
ก็เลยเห็นว่าเป็นทางสะพานบุญพอดี
ใช่
ก็เลยแวะเข้ามาเนาะ
ครับแล้วเดี๋ยวลองมาหาผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือ
ผู้ที่สร้าง
ผู้ที่สร้าง
ด้านหลังนี่ดีกว่าเนาะ
ครับใช่ความเป็นไปเป็นมา
ว่า เป็นมาอย่างไงโอเค
อ่า ก็เดี๋ยวไป หาผู้ ที่จะมาตอบคำถามตรงนี้ได้นะครับ ไปเราไปหากัน
ครับ
อาตมาภาพพระครูพินิจปัญโญภาส เป็นเจ้าวาดวัดสามง่าม เจ้าคณะตำบลสามง่าม ที่วัดนี้มีโครงการ สร้างมหาเจดีย์ สร้างหลวงพ่อโชคดี ตลอดจนสร้างสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดแห่งที่ 19 ของจังหวัดพิจิตร
ก็ตอนนี้ที่ด้านหลังนะครับก็มีสร้างที่เป็นเจดีย์นี่คือ
เป็นมหาเจดีย์ที่จะบรรจุพระสารีริกธาตุ
ภาษีลิกธาตุ ด้านหลังแล้วพระพุทธรูป
เป็นหลวงพ่อโชคดี
หลวงพ่อโชคดี
และก็ด้านล่างเป็นพิพิธภัณฑ์
ด้านล่างเป็นพิพิธภัณฑ์ ก็ตอนนี้ก็กำลังสร้างโอ้โหใหญ่โตมากพื้นที่ในการสร้างมณฑปเนี่ย พื้นที่ประมาณเท่าไหร่เนื้อที่
พื้นที่ทั้งหมด ที่ว่ามันจะมีไปแถบเป็นในศาลาปฏิบัติธรรมกุฏิปฏิบัติธรรมรวมแล้วจะประมาณสัก10 กว่าไร่หน่อยๆ
10 กว่าไร่ ถือว่ากว้าง
ก็เป็นพื้นที่ที่ว่าโยมก็ซื้อถวายกัน แล้วก็
โอ้โห
ที่เป็นเจ้าของก็ถวายกัน
ครับ
ก็ถมดินไปประมาณ5 ล้านกว่าบาท เพราะว่าเป็นที่ต่ำเป็นที่นา
ครับ
ก็มาปรับพื้นที่ใหม่อะไรใหม่ ก็สร้างมาตั้งแต่ปีประมาณเริ่มทำพื้นที่ด้านนอกนี่ประมาณปี56
ครับ เดี๋ยวพอต่อไปถ้าสร้างเสร็จเรียบร้อยนี่คงแบบโอ้โห
ก็เพราะว่าที่กำหนดไว้ ประมาณช่วงปี64จะเริ่มเปิดเป็นทางการ
ปี64ครับ
ก็เปิดอย่างก็เป็นสำนักปฏิบัติแต่ว่าจริงๆแล้ว เป็นสำนักปฏิบัติมาหลายปีแล้วแต่ว่า
ครับ
เปิดเป็นทางการก็จะเปิดน่าจะเป็นปี64
ปี64
เปิดให้มีการปฏิบัติแต่ว่าปัจจุบันนี้มันก็จะมีโยมเข้ามาปฏิบัติประจำ
อ๋อ
ก็คือที่วัดนี่จะเอาแนวของหลวงปู่ ที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง
ครับ
ที่เชียงใหม่
อ๋อเป็นแนวนั้นเลยก็ต้อง เชิญชวนให้เผื่อผู้มีจิตศรัทธาอยากร่วม สร้างบุญด้วย ก็ต้องติดต่อทางไหนครับ
ติดต่อที่มันจะมีเพจของวัดสามง่ามอย่างก็ ลงใน เขาเรียกอะไร
ในโซเชียลอยู่แล้ว
ในโซเชียลพิมพ์ว่าวัดสามง่ามจังหวัดพิจิตรมันจะมีสามง่ามทางปทุมมีแต่ว่าต้องลงจังหวัดพิจิตรถึงจะ
อ๋อครับ ครับ ก็คือพิมพ์มาที่สำนักงานจังหวัดพิจิตรก็จะเจอเพจวัดที่นี่เลย
ใช่ใช่
ก็จะมีภาพ เยี่ยมชมมีภาพกำลังก่อสร้างพอดีเลย
ใช่ใช่การจัดงานการอะไรประเพณีอะไรอะไรที่วัดจัด
ก็อยู่ในเพจนี้เลย
ใช่
ก็ถ้าเท่ากับใครที่อยากมาร่วมสร้างบุญ สร้าง พระมหาเจดีย์สร้างพระพุทธรูปนี่ก็
มันมีบัญชี
มีบัญชีอยู่แล้วก็ติดต่อเข้ามาโดยตรงเลย
มีบัญชีใน บัญชีในวัด
อ๋อ ครับ ก็ขอหลวงพ่อเชิญชวนญาติโยมนิดเผื่อญาติโยมอยากจะ
สำหรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธาจะได้ร่วมบริจาค เสริมสร้างบุญบารมีสร้างมหาเจดีย์สร้างองค์หลวงพ่อโชคดี สร้างพญานาค ก็มีบัญชีของทางวัดอยู่ในเพจที่ว่า วัดจัดทำไว้ เปิดเข้าไปมันจะมีบัญชี ของวัดอยู่ ขอเจริญพรอยู่
เป็นไง เมื่อกี้เราเดินรอบๆแล้วเป็นไง
อลังการงานสร้างมากเลยครับ
งานสร้าง แล้วดูพระอาจารย์ยังนี่
โอ้
ลงมือเองแล้ว
ลงมือเองครับจับเสียมจับปูนเท
จับเสียม โอ้โห นี่เขาเรียกว่าพระสร้างจริง
โอ้ พระทำพระสร้างพระช่วยครบ
เนาะ แล้วดูพระภิกษุที่วัดสามง่ามนี่
ครับ
แต่ละองค์นี่ช่วยกัน
ช่วยกันดีมากเลย
ถือว่าเป็นบุญเนาะบุญใหญ่เลยครับก็แบบที่บอกนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ผู้มีจิตศรัทธา
ใช่
อยากจะมาร่วม
ร่วม
สร้างบุญ
อานิสงส์บุญ
เนาะ
ครับ
ครับก็มาได้นะครับ มาได้สายตรงได้เลย
ครับ
มาที่วัดสามง่ามหรือจะกดเข้าไปที่เพจ
เพจของวัดสามง่าม
วัดสามง่าม ครับก็จะเจอเห็นเลยเนี่ย
จะเจอเลยครับ
ที่กำลังก่อสร้าง มณฑปเนี่ยเขาเรียกผม
ใช่
เรียกมณฑปแล้วกันเนาะ
ครับ
ที่มีพระพุทธรูปมีพระ
พระธาตุ
พระธาตุนั่นนะ
ครับ
ครับผมก็
พระธาตุนี้ก็จะเอาไว้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วย
อ๋อเนี่ยพระธาตุด้านหลังเลยเนาะ
ครับ ครับผมและก็
โอ้โห
องค์พระหลวงพ่อโชคดี
มาแล้วโชคดีแน่นอน
มาแล้วโชคดีแน่นอนใครได้มากราบมาไหว้นะครับ
ครับผม แสดงว่าเดี๋ยวเราเนี่ยโชคดีแน่ๆ
เราจะโชคดีครับ
เพราะวันนี้เราได้เผยแผ่บารมีของท่านแล้ว
แผ่บารมีใช่ครับ
ครับผมครับก็อย่าลืมนะครับผ่านไปผ่านมาอย่าลืมเนาะแวะมา
ครับแวะมาเลยครับ
ร่วมเป็นสะพานบุญด้วยกัน
สะพานบุญครับผม
ครับผมครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามพวกเราเนาะ
ครับอย่าลืมกด
ครับก็
Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาสถานที่ที่เราอยากจะไปถ่ายอยากจะไปทำอีกนะครับ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ครับขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินมีทองมีความสุขมีความเจริญมีความร่ำรวยมีความเป็นเศรษฐีมีความเป็นมหาเศรษฐีมีความแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง
ครับผม ครับอายุวันโนสุขังพลังโอ้โห
สาธุ
ครบเลยครับผมครับเจอกันงวดหน้าครับเดี๋ยวไปไหนเราก็ว่ากันไปทีเนาะ
ครับ ครับผม
ก็กดติดตามแล้วกัน
ครับติดตามไว้นะครับ
จะได้รู้ความเคลื่อนไหวของเรา
ถูกต้องครับ
รู้ความเคลื่อนไหวพี่อันว่าจะไปบ้านเมียน้อยหรือเปล่าเฮุ้ย
อ้ย
<laughs> สวยแล้ว
โอ้
ครับผมครับเจอกันเทปหน้ามีมา
มีเมียไม่มาก ครับผม
เจอกันงวดหน้าครับบ๊ายบายครับผม
ครับบ๊ายบายครับกับรายการเที่ยวไปสไตล์ไชยภัทรครับผม